ผมเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังด้วยการเล่นตำแหน่งหมายเลข 8 หรือหมายเลข 10 ที่เยอรมัน ผมผ่านการเล่นปีกซ้ายและปีกขวา ย้อนกลับไปปีที่ผ่านมา ผมก็เล่นตำแหน่งหมายเลข 9 ให้กับเชลซี ผมไม่ใช่กองหน้าสไตล์หมายเลข 9 ที่ชอบดักรอบอลในกรอบเขตโทษ แล้วก็รอโหม่งเพียงอย่างเดียว ผมต้องการสร้างอิทธิพลในเกม ด้วยการรับบอล ถอยตัวเองลงมาเล่นแดนกลาง แล้วก็เปิดฉากเกมบุก การเคลื่อนไหวของผมเป็นไปตามสัญชาตญาณ ผมคือนักฟุตบอลที่เล่นด้วยสัญชาตญาณ มันไม่ง่ายเลย เพราะทุกอย่างในเกมเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว คุณต้องตื่นตัวในทุกสถานการณ์ ผมมีความสุขเวลาได้ครองบอล มันเหมาะกับตัวผม สวัสดีครับโฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของราชา False Nine จอมถล่มประตูแห่งทัพสิงโตน้ำเงินคราม ไคฮาแวร์ตซ์ คำพูดเมื่อช่วงต้นคลิปที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือคำพูดของไคฮาแวร์ตซ์ ที่ได้พูดถึงสไตล์การเล่นของตัวเอง ซึ่งก่อนเข้าคลิปในวันนี้นะครับ ผมขอถามคุณผู้ชมก่อนนะครับว่า ในตอนนี้คิดว่าเชลซีควรใช้ใครเล่นกองหน้า โรเมลู ลูกากู ติโมแวร์เนอร์ หรือจับไคฮาแวร์ตซ์เล่นเป็น False Nine ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ แต่ถ้าส่วนตัวสำหรับผมแล้วนะครับ ในตอนนี้ผมคิดว่าเชลซีควรต้องใช้ฮาแวร์ตซ์เล่นกองหน้าไปก่อน เพราะในเวลานี้นะครับฮาแวร์ตซ์กำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดๆ ทั้งลูกยิงบนพื้น รวมไปถึงลูกกลางอากาศ ที่เขามักจะทำได้ดีอยู่เสมอ จนถูกเรียกว่าเป็นเจ้าเวหาของทีมอีกคนหนึ่งเลยทีเดียว ฮาแวร์ตซ์ครับสูงถึง 190 เซนติเมตร นั่นจึงทำให้เขาโหม่งทำประตูมาให้กับเชลซีมาแล้วทุกรายการ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก FA คัพ คาราบาวคัพ หรือแม้กระทั่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ในตอนนี้นะครับเราก็สามารถพูดได้เต็มปากแล้วละครับว่าไคฮาแวร์ตซ์คือนักเตะตัวรุกของเชลซีที่ฟอร์มโดดเด่นที่สุด ในฤดูกาลนี้นะครับเขายิงไปแล้ว 9 ประตู และก็ทำไปอีก 4 แอสซิสต์ ซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่เชลซีบุกไปชนะเบอร์ลี่เมื่อคืนที่ผ่านมาฮาแวร์ตซ์ครับเหมาคนเดียว 2 ประตู สำหรับไคฮาแวร์ตซ์ครับถือเป็นนักเตะที่มักจะชอบยิงประตูสำคัญๆได้อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเกมนัดชิงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ที่เชลซีเฉือนชนะแมนซิตี้ไป 1-0 รวมไปถึงซัดประตูชัยในเกมนัดชิงฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพพาเชลซีคว้าแชมป์ด้วยการชนะพาลเมรัสไป 2-1 เรียกได้ว่าแค่ 2 ประตูนี้ก็คุ้มเกินคุ้มแล้วละครับ นอกจากนี้นะครับฮาแวร์ตซ์ก็ยังเป็นนักเตะเชลซีที่ทำประตูได้มากที่สุดในยุคของโทมัสทูเคิลอีกด้วย โดยฮาแวร์ตซ์ครับยิงประตูไปแล้วตอนนี้ 13 ประตูในทุกรายการในยุคของโทมัสทูเคิล จากฟอร์มของฮาแวร์ตซ์ครับเรียกได้ว่ามันช่างคุ้มค่ากับการที่มารีนากานอสกายานะครับผู้บริหารสุดสวยของเชลซีจ้างนักสืบไปตามดูชีวิตประจำวันของรูดี้โฟเลอร์ผู้บริหารของเลเวอร์คูเซ่น เธอสืบเพราะเธออยากรู้ว่ารูดี้โฟเลอร์ชอบอะไรเพื่อที่จะได้พูดคุยกันถูกคอกับเขา และแล้วเธอก็ทำได้สุดท้ายเลเวอร์คูเซ่นก็ยอมปล่อยฮาแวร์ตซ์ให้กับเชลซีด้วยราคา 80 ล้านยูโรจากตอนแรกที่เลเวอร์คูเซ่นตั้งค่าตัวไว้ที่ 100 ล้านยูโร ไคฮาแวร์ตซ์ครับย้ายมาเล่นกับเชลซีในฤดูกาล 2021 ซึ่งการย้ายมาเล่นที่อังกฤษในช่วงแรกฮาแวร์ตซ์ก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวอยู่พอสมควร แต่พอเริ่มปรับตัวได้ เขาก็เรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมา จนกลายเป็นนักเตะในแผน False Nine ของโทมัสทูเคิลยาวมาจนถึงทุกวันนี้ เรียกได้ว่าถ้ากองหน้าที่มีอยู่ยังไม่คมพอ ทูเคิลก็ยังมีแผนส่งฮาแวร์ตซ์ลงไปเล่นในตำแหน่ง False Nine ซึ่งณเวลานี้ฮาแวร์ตซ์ล่าตะข่ายมาแล้วหลายต่อหลายเกม และไม่ว่าจะเล่นแผนไหนฮาแวร์ตซ์ก็สามารถเล่นได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น 3-4-2-1 4-2-2-2 4-1-4-1 หรือแม้กระทั่ง 4-3-3 จากนี้ก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าทูเคิลจะให้โอกาสเขาลงเล่นในตำแหน่ง False Nine แบบนี้ต่อไปหรือไม่ และตอนนี้เขากำลังทำผลงานได้ดี และก็มั่นใจสุดๆ จากแข้งที่ถูกมองว่าโดนหลอกขายว่าเขาเป็นของเก๊แต่ที่สุดแล้วฮาแวร์ตซ์ก็ได้พิสูจน์ตัวเองให้กับเหล่าแฟนบอลของเชลซีได้เห็นแล้วว่าเขามีดีขนาดไหน และเล่นได้คุ้มค่ากับเม็ดเงินจำนวน 80 ล้านยูโร ที่เชลซียอมจ่ายไปให้กับเลเวอร์คูเซ่น และคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับไคฮาแวร์ตซ์ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ และนี่นะครับก็คือเรื่องราวของราชา False Nine จอมถล่มประตูแห่งทัพสิงโตน้ำเงินครามไคฮาแวร์ตซ์วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ